ให้หันหน้าหันตาให้ดีๆ เป็นคุณได้ผ่านศึกตรงนี้ครับมีเหรียญที่ระลึกนะครับแล้วก็นี่ด้วยตอนสีเขียวมอบมา เบลและรวมไปถึง gift อะไรวะของชิคกพินด้วย นี่ gift voucher นะครับจากชิคกพินนะครับแลกซื้อ winch มูลค่า 10,000 บาทนะครับ ชิคกพินเดี๋ยวให้คุณเดฟมายูโอเคมามอบก่อน เดฟมาเร็ว เป็นมอบของเดฟครับของชิคกพินนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกครับแข่งกันแทบตายหมดไปประมาณ 3-4 แสนคุณได้เหรียญอันเดียว ไม่ใช่ มึงชิคกพินจะไปจับของถอกวินได้ไอ้ถอกวินได้ไงมอบเลยครับมอบเลยครับมอบเลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเดี๋ยวมารอรับของรางวัลที่หลังนะฮะขอเป็น background ด้านหลังก่อนมีของผลิตภัณฑ์จาก NPV ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณเดฟอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวต้องมาเดินกันอันดับต่อไปครับอันดับที่4ครับนะในรุ่นของไลคอทำเวลาไว้6 ชั่วโมง 1 นาทีครับไอเพชรเกษมครับสันติอารยนต์หรือ นี่ ไอ้หนุ่มตดเหม็นครับมาแล้วนี่5ท่านมาแทน มาเข้ามา5ท่านครับมาเร็วมาเร็ว เอายืนครับยืนดีๆจัดเฟรมหน่อยจัดเฟรมหน่อย จัดเฟรมเร็วจัดเฟรมขยับให้ดีๆเช่นเคยครับพี่ยักษ์ครับ นะเป็นผู้มอบครับนะเหรียญที่ระลึก นะครับอันดับที่4นะครับที่ระลึกครับไอเพชรเกษมครับสันติอารยนต์มีเหรียญที่ระลึกครับมีผลิตภัณฑ์ จากชิคพินนะครับ gift voucher จากชิคพินด้วยนะครับ นะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ นะครับขอบคุณมากๆนะครับ เอาละเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็ชิคพินครับชิคพินด้วยเดี๋ยวชิคพิน มอบวินอีกหนึ่งตัวครับชิคพิน เชิญ มอบเลยมอบมอบมึงจะจับแต่น้องอย่างเดียวเลย โอเคมอบมิสเตอร์เดฟครับมอบผลิตภัณฑ์จากชิคพิน gift voucher จากชิคพินด้วย นะครับขอบคุณไล่เลยดันทันและไล่ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างนอกกันเองนะครับนะอันดับ3ครับนะ ทำเวลาไว้3 ชั่วโมง 33ครับลิ้นถิ่นครับนะจากทีมลิ้นถิ่นครับเชิญครับ โอ้โหอันดับ3ครับอันดับ3นะครับขอเชิญผู้มอบรางวัลนะครับ มีเหรียญรางวัลและถ้วยรางวัลด้วยอันดับที่3นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านครับนะท่านผู้ใหญ่ครับขอเชิญครับ ขอเชิญท่านผู้ใหญ่ จะได้ลงร่วมกันครับมีรูปของร่วมกันนะ ท่านผู้ใหญ่ครับท่านผู้ใหญ่ฉลาดครับปิดแมสนะมองหน้าไม่เห็น ครับนี่คือท่านผู้ใหญ่ครับมีเหรียญรางวัลก่อน นะครับ มีเหรียญรางวัลครับนะแล้วก็ถ้วยรางวัลด้วยนะครับ เหรียญรางวัลนะครับแล้วก็เสิร์ฟด้วยถ้วยรางวัลด้วย มีถ้วยรางวัลด้วยครับ ถ้วยรางวัลด้วยครับท่านผู้ใหญ่ ครับมีถ้วยรางวัลนะครับนะฮะอันดับที่3นะครับ ของรางวัลจากชิคกพินครับเดฟของรางวัลจากชิคกพินนะครับ ไปเดฟยืนเหมือนเดิมนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มาของรางวัลจากคิกเคอร์พินนะครับนะ กริปไวเชอร์นะครับของรางวัลจากคิกเคอร์พิน นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยรับ เรียบร้อยครับขอบคุณมากนะครับมาถึงอันดับที่2ครับนะขอบคุณด้วยฮะถึงอันดับที่2ครับ อันดับที่2ทำเวลาไว้3ชั่วโมง5นาทีแต่จริงเขาทำผิดกฎระเบียบนะครับกติกาใช้อุปกรณ์ผิดระบบผิดระเบียบ แต่จริงๆมันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะต้องปรับโทษกันเพื่อเป็นตัวอย่างของแต่ละทีมด้วยจริงๆแล้วก็ทำเวลาไว้แค่2ชั่วโมง40 2ชั่วโมง40กว่า2ชั่วโมง30กว่า แต่โดนบวกไปอีกครึ่งชั่วโมงแต่เขายังกลับมาเป็นที่2ได้สุดติ่งกระดิ่งแมวสำหรับทีมเพื่อนกัน4x4โต้งครับเชิญครับ เชิญครับตอนนี้พี่โต้งมาอยู่นะครับพี่โต้งไป ค้าขายนะตัวแทนมาทั้ง5ท่านนะครับมีเหรียญรางวัลนะครับขอเชิญท่านสจตูนครับ2รางวัลสุดท้ายนะครับถือว่าเป็น รองแชมป์กับแชมป์นะครับสจตูนนะครับนะสจตูนจะมอบเหรียญรางวัลก่อนนะครับนะ เหรียญรางวัล นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีถ้วยรางวัลด้วยนะครับนะถ้วยรางวัลนี้จาก ทวินนะครับแล้วก็พันธมิตรนะครับ NPV แล้วก็ ABM ด้วยนะครับ ถ้วยรางวัลด้วยถ้วยรางวัลด้วยนะครับนี่ถ้วยรางวัลก่อนนะครับนะขอบคุณท่านสจตูนด้วยนะครับ มีถ้วยรางวัล นะ โอเคครับขอบคุณสจตูนครับเดี๋ยวรออีกรางวัลนะพี่เดฟมอบผลิตภัณฑ์จาก คิกเคอร์พินนะครับนะ มึงก็ชอบมองแต่สาวๆนะเดฟ นะครับคิกเคอร์พินนะครับเดี๋ยวมีของรางวัลเดี๋ยวมารับทีหลังด้วยนะฮะมีผลิตภัณฑ์จาก gift set จาก NPV แล้วก็อีกหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับนะมาถึงแชมป์ ในรายการนี้แชมป์ในรุ่นนี้ บอกได้เลยเด็กใหม่ไฟแรงทีมใหม่ไฟแรง เป็นทีมที่สร้างชื่อเสียงที่สุดเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ คนนี้ถ้าพูดถึงหนองเกสรเขาละดังที่สุดนะฮะ หนองเกสรเอ็ดเดียวครับกับทีมเพื่อนกัน4x4โอเอครับ นี่นะครับนะฮะแชมป์ในสนามนี้2ชั่วโมง12นาทีเท่านั้น2ชั่วโมง12นาทีครับถือว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวครับ แล้วก็นี่ครับท่านหน้าตาของเขา5ท่านอีกท่านไปไหนวะ ต้อง5ท่านครับเดี๋ยวเรียนไม่ครบ แล้วก็ดูไว้ด้วยนะครับทีมนี้จะเข้า10เซียนแล้วเขาบอกว่าปีนี้ต้องเป็นของเขาสตั๊ดฟังไว้ให้ดีปีนี้ต้องเป็นของเขานี่ <laughs> เอาโอเคครับขอเชิญท่านสจตูนครับนะฮะมอบรางวัลให้กับแชมป์ด้วยนะครับ รางวัลกับแชมป์ไม่เป็นไรพี่ศักดิ์ที่หลังได้พี่ศักดิ์ที่หลังได้ มาครับ นะครับถ้วยรางวัลครับใบใหญ่ใบใหญ่สุดนะครับในรายการนี้นะครับ TFC ครับ Thailand Bullet Challenge ครับนะแล้วก็พี่ตูนครับมีถ้วยรางวัลด้วยมีถ้วยรางวัลนะครับ และรวมไปถึงนะครับ พี่ตูนนี่ครับ พี่ตูนนี่ชิ้นหนึ่งครับนะจาก ADM ครับนะ AD จาก ADM ด้วยนะครับ จาก ADM ด้วยนะครับ โอ้โหสุดครับนะฮะสุดแล้วก็ชิคกพินครับชิคกพินมอบอีก gift voucher ขอบคุณพี่ตูนครับเดี๋ยวถ่ายรูปสจก่อนถ่ายรูปกับสจนิดนึง เดี๋ยวครับ โอเคครับเรียบร้อยอ้าวจากชิคกพินครับชิคกพินด้วยนะครับพี่ตูนเดี๋ยวพักผ่อนปั๊บนึงครับเดี๋ยวมอบอีกรุ่นด้วย นะครับชิคกพินด้วยครับมอบครับนะ gift voucher เดี๋ยวจะมีของเดี๋ยวมาแจ้งรับอีกรอบหนึ่งได้นะครับทีมต้องมาแจ้งรับเครื่องอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าจากMPV ด้วยขอบคุณครับอ้าวละเรียบร้อยสำหรับ ในรุ่นนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวขอ take สอง take สอง take สองอย่าเพิ่งอ่ะเดี๋ยว take สองมันจะรวมทีมใหญ่อยู่แล้วไงเดี๋ยว take สองอีกครั้งหนึ่งไหมครับเดี๋ยวจะได้ไม่นะ จริงๆพอพูดแล้วน้ำตามันจะไหลนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับผมสองคนนะครับพี่ยักษ์และผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถามว่าผมเหนื่อยกันไหม
ไม่ต้องร้องพี่เจี๊ยบไม่ต้องร้อง
โคตรเหนื่อยเลยครับ
อย่าเพิ่งร้อง
<laughs> เหนื่อยมาก แล้วก็ ยังไงดีวะ เอาพี่ก่อน
<laughs>
คือ
พูดก่อนอย่าเพิ่งร้องดิ
อุปสรรคมันมาเริ่มตั้งแต่เราเริ่มทำนะครับ อุปสรรคนี่เริ่มตั้งแต่เราเริ่มคิดงานแล้ว เยอะมาก
มีช่วงดราม่าด้วยค่ะ
มีหลายๆขั้นตอนที่เราต้องผ่าน
ของใครของทีมใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่กว่าจะเคลียร์ลงตัว เราได้เราดีใจแล้วว่าเราได้พื้นที่ที่เราอยากได้แล้วเราเคลียร์ลงตัวนะครับ คำพูดหลายๆคน มันก็ ทำให้ผมท้อแต่บางครั้งเราก็ อยากทำ ตามใจที่เราสองคนอยากทำ ว่าจะทำให้ได้ นะครับแต่ เราทำได้วันนี้ก้าวสุดท้ายเราผ่านแล้วเนาะ เราผ่านก้าวสุดท้ายไปแล้วถึงก้าวสุดท้ายของเราเนี่ยเวลาเราผ่านเนี่ยเราเหยียบหนามบ้างเรามีการสะบัดเท้าเรามีการปัดบ้างหยุดพักบ้างแต่เราก็จะก้าวไปให้ได้นะครับ เราคิดว่าเราก้าวเสร็จแล้ว เราผ่านตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเพื่อนทุกคนครับขอบคุณท่านสจก่อนขอบคุณท่านผู้ใหญ่ นะครับขอบคุณพี่น้องชาวสะพานลาวนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณเพื่อนแดนไกลจากสตั๊ดโววิลขอบคุณจากทางใต้ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับ ผม กับพี่ยักษ์สัญญากันแล้วว่า ไม่หยุดครับผมจะเดินต่อ ปีหน้าเจอกันแน่สนามไหนที่ไหน เจอกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคครับถ่ายรูปตามอัธยาศัยเลยครับ
นะคะสมหน้านักแข่งเรา
กับเมเนี่ย เรื่องไรร้อนไม่ซื้อกันมาก่อน